ที่คุณทำมาตลอดทั้งปีถ้าไม่สำเร็จอย่าเพิ่งวางทำต่อไปนะครับเงินกำลังจะไหลมาเทมา สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องพิเศษที่จะมาบอกส่งท้ายปีเก่า ยังมีคนที่จะโชคดี ปีที่โดดเด่นเรื่องโชคลาภการเงิน ฮะมันเป็นเรื่องแปลกทั้งชงแล้วแต่กลับดีตอนส่งท้าย คนเกิดปีฉลู ที่คุณทำมาตลอดทั้งปีถ้าไม่สำเร็จอย่าเพิ่งวางทำต่อไปนะครับเงินกำลังจะไหลมาเทมาส่วนคนเกิดปีแพะ หุ้นส่วนจะเหนี่ยวนำให้คุณมีโอกาสร่ำรวยอย่าทำงานคนเดียว ส่วนมีคนเกิดปีหมาครับ ปีหมานั้นโชคดีเกี่ยวกับถ้าได้เดินทางติดต่อพบปะพูดคุย เงินก็จะเข้า ถ้าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่เงินไม่เข้าครับส่วนคนเกิดปีมังกรของเก่ามาบริหาร แปลว่าติดตามทวงหนี้เงินก็จะไหลมาเทมา โชคดีกันครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ